โอเค เป็นการอัปเดตครั้งที่ 34 เนาะ ครั้งนี้น่าจะโพสต์ดีกว่า เพราะว่าไทยทำให้ทุกคนได้ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะมี 2 แบบเนาะ จริงๆ อย่างนี้ นะฮะ ประเด็นก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเส้นนะครับ ตอนนี้ผมพลอตจากเส้นเป็นอินดี้ได้แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนเราได้ใช้ที่ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ก็ไอเส้นเนี่ย ปิดละ เปิดคำว่า buy sell ดีกว่า คำว่า buy sell ก็คือ เนี่ยครับ ถ้าเป็น trend up แบบนี้ เมื่อไรที่เจอ sell อ่ะทุกคนไม่ต้องขายนะ แต่เจอ buy ก็ซื้อได้เลย เจอ sell ไม่ต้องขายอาจจะ TP จากตัวที่ buy มานะ buy เพิ่มเติม แล้วก็ buy เพิ่มเติม แล้วก็ buy เพิ่มเติม เจอ sell เนี่ยก็ปิดได้ buy เพิ่มเติมนะครับ ขึ้นไปกำไร เจอ sell ก็ปิดได้ สิ่งที่เป็นประเด็นเนี่ย ตอนนี้มันเป็น trend down นะครับของ Ethereum เนี่ย มันทำให้ตลาดลงเนาะ จริงๆ มันมีการเทขายแล้วแหละนะครับ เราจะทำต่อไปในส่วนไหนบ้างนะครับหนึ่งคือ เราจะใช้ ATR เพื่อมาเช็ค โซนนี้ว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดเนาะ ต่อมาก็จะเป็น RSI นะครับ เพื่อ confirm กรอบจาก ATR อีกทีหนึ่งนะครับ กรอบจากการใช้ ATR อีกทีหนึ่งเพื่ออะไรครับ เพื่อให้สามารถรู้ตำแหน่งการ TP ได้ ตอนนี้เรายังไม่รู้ตำแหน่งการ TP เนาะ รู้ตำแหน่งการซื้อแต่ไม่รู้ตำแหน่งการ TP จากสูตรที่เราใช้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะไล่ซื้อเนาะ แต่เราไม่รู้จุด TP อย่างนั้น เราจะทำจุด TP นะฮะทำจุด TP ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ ทุกคนได้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับการเขียนเสร็จละ ถัดไปก็จะเป็นการส่ง alert เข้าที่ Line หรือ Telegram นะฮะ ก็ อัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราลองมาใช้กับ ตัว Bitcoin ดูเป็นยังไงบ้าง Bitcoin ไหน Bitcoin อยู่ไหนวะเบลอไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้เจอละ โอเค Bitcoin เนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้ มันอ่านว่า trend up นะครับ พอมีสัญญาณ sell เราก็ไม่ต้อง sell นะครับ พอมีสัญญาณซื้อก็ไล่ซื้อ ไล่ซื้อ ไล่ซื้อนะครับ ไล่ซื้อนะครับ ก็ปิดซื้อนะครับ ตอนนี้มันเป็นสัญญาณ down เนาะ เป็นสัญญาณ down สัญญาณของเรานะครับ เราจะทำในส่วนของ SRT นะครับ ให้เสร็จจะได้รู้ว่า TP ตรงไหน สัญญาณ down เกิดขึ้น เราจะไม่เล่น buy เนาะ เราจะเล่นสัญญาณ sell นะครับ trend down ก็คือขาลงนั่นเองนะครับ ผมจะพยายาม Public ให้ทุกคนใช้งานได้นะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เหมือนจะใช้ยังไม่ได้ ก็ เป็นสูตรแล้วกันนะครับสำหรับทุกคนที่เอาไปใช้ประกอบอย่างตัวอื่นอย่างเช่น ทุกคนไปประกอบสูตรและว่าตรงนี้ ตำแหน่งการซื้ออะไรนะครับเมื่อก่อนมันจะเป็นเส้นยึกยักมากมันวุ่นวาย นะครับมันไม่เข้าใจ ผมก็เลยปรับให้เหลือแค่นี้นะครับจะได้ทุกคนได้ใช้งานกันเนาะทุกคนได้ใช้งานกันนะครับ นะฮะทุกคนได้ใช้งานการหาตำแหน่งการซื้อนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มี ตัว Indy ช่วยประกอบนะฮะแนวโน้ม Trend Line นะครับอะไรก็ตามนะครับตรงนี้เป็น Switch Trend นะครับ เราดู3นาทีเสร็จแล้วใช่ไหมเราไปดู30นาที30นาทีเนี่ยมันบอกว่า Trend Up นะครับ Trend Up คือเราซื้อได้เลยนะครับพอมันมีสัญญาณ sell ก็เป็นสัญญาณปิดการขายก่อนนะครับมันไม่รู้ว่ามันขึ้นต่อไหมที่ผมเคยบอกว่า58,000มันเสี่ยงเนาะต่อมามันมีสัญญาณซื้อต่อมันคือ break นะครับ break ตรงนี้ไป นะครับก็ถือว่าตอนนี้เรามาได้ขั้นหนึ่งแล้วนะครับนะฮะ ผมเองก็พยายาม ทุกๆวันพยายามเพื่อจะทำให้มันดีนะครับแล้วสูตรที่ทุกคนใช้พร้อมกันทั้งหมดอ่ะมันจะเสื่อม ผมก็จะให้คนเฉพาะคนพิเศษได้ใช้นะครับอย่างเช่น ทุกคนนั่นแหละ <laughs> เสื่อมก็เสื่อมไปนะฮะทุกคนต้องได้ใช้นะครับ ก็อันดับต่อไปเนาะ ในตัวเทรนเราทำอะไรบ้างเราจะทำให้มันเป็นสีเขียวหมดเลยตรงนี้นะครับ นะฮะ พยายามอยู่นะครับเดี๋ยวก็ได้ละนะครับเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนขาลงก็จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงเนาะ เป็นสีแดงแบบนี้เกิดขึ้น ต่อมามันจะมีการจบเทรนตอนนี้เรามีแต่ขึ้นกับลงยังไม่มีการจบ ถัดไปเราจะมีการจบเทรนนะครับสมมติว่าเป็นสีแดงเราจะไม่ซื้อนะมันเสี่ยงแต่ถ้าขายมาเรามาเลยจัดเลยจัดเลยจัดเลยนะครับ นะฮะ และเราจะมีการโต้กลับเรื่อง ABC pattern นะครับจบเทรน ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องจบเทรนยังไม่มีนะฮะ อย่างเช่นขาขึ้นเนี่ยดูนะขาขึ้นนะ พอมันลงปุ๊บมันเปลี่ยนละ เทรนมันเปลี่ยนละจริงๆมันควรมีจุดจบเทรนนะครับก็ อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเนาะนะฮะทุกคนน่าจะได้ใช้เร็วๆนี้แหละ ตรงนี้น่าจะเป็นขาขึ้นนะครับ นี่จบน่าจะจบเทรนประมาณนี้แหละนี่จบเทรน จบเทรนคือถึงแม้จะเป็นไม้ซื้อก็เราจะไม่ซื้ออีกเพราะว่ามันมีความเสี่ยง ที่จะลงมานะครับแล้วก็ จะมี sell ด้วยMA นะครับ MA sell MA signal ประมาณนี้เดี๋ยวจะแยกชนิดให้อีกนะครับเพื่อให้มันดีนะครับต่อมาก็จะแยกเรื่อง area นะครับจะมี flow area ปุ๊บ จะมีการบอกซึ่ง อัตราก็คือ Fibo information info นะครับต่อมาก็จะเป็นราคาไหนควรซื้อนะครับก็อัตโนมัตินี่คือสิ่งที่เราอยากทำเหมือนกันนะครับ ต่อมาดึงบนลงล่างนะครับก็จะเป็นการกาง Fibo เนาะ Fibo ก็จะออกตำแหน่งการกางอัตโนมัติก็คือแถบอย่างนี้ แถบอย่างนี้ออกมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะครับต่อมาก็จะมีราคาให้ซื้อนะครับ นะฮะเราหวังว่าเราจะทำได้เร็วๆนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ใช้งานกันเนาะ นี่คือตำแหน่งนะครับบนลงล่างตำแหน่งการขายจุด TP จุด stop loss ไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 ควรแบ่งไม้ยังไงอันตรงนี้เราก็ทำนะครับก็เป็นการอัปเดตล่าสุดของการพัฒนาของเรา นะครับ <coughs> น่าจะปล่อยให้ใช้เร็วๆนี้นะครับน่าจะปล่อยให้ใช้เร็วๆนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแล้วก็ สนับสนุนแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจมาตลอดนะครับผมเองก็ สิ้นปีนี้ต้องให้เสร็จบอทนะครับสิ้นนี้ต้อง <laughs> ให้เสร็จบอทเพราะว่าใจน่าจะไปเรื่องการทำพวก บ้านแล้วนะบ้านนะฮะ ก็เอามีคุยด้วยกันอันนี้เป็นวิดีโอที่ผม record เฉยๆไม่ได้คิดว่าจะลงแต่ก็ลงแล้วกันนะครับ ผมทำพวกไอ้พวกบ้านแบบเนี้ยเดี๋ยวผมไปได้ดูเนี่ยพวกบ้านแบบเนี้ย พวกทำจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ออกแบบนะครับค่อนข้างที่จะเป็น modern นะครับ modern style นะครับแบบ บ้านเหลี่ยมๆสามแฉกสีขาว แล้วก็มีกรงนกของประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากสร้าง อยากทำ สิ่งที่เรียกว่าศิลปะ ออกมาเป็นรูปร่างนะครับไม่ได้ออกมาอยู่ในภาพ ชอบเป็นศิลปะแบบนั้นมากกว่านะครับน่าจะ ถ้าจะทำเรื่องบอทเสร็จน่าจะมีเวลาเริ่มได้ ใช้ชีวิตนะครับในการทำศิลปะของตัวเอง ก็คือทำบ้านนี่แหละ ทำบ้านแต่ละจังหวัด แล้วก็แต่ละศิลปะอย่างเช่นเอาศิลปะบ้านไทย มาบวกความเป็นทันสมัยอะไรเงี้ยเอาศิลปะ ทาง ขอมมาทำใหม่เอาศิลปะ modern อะไรเงี้ยแต่ละจังหวัด ก็น่าจะเป็น ก็ ใจผมนะผมไม่รู้หรอกว่า มันจะมีมูลค่าไหมนะครับแต่ต้นทุนการผลิตมันน้อยแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นอะไรที่มันเป็นรีไซเคิลมันเป็นอะไรที่เป็นขยะของโลกนะครับ ก็จะเป็นศิลปะที่เอาสิ่งที่ มนุษย์ทิ้งไว้ เพื่อไปทำในสิ่งใหม่ที่มันมีมูลค่าอันนี้เป็นศิลปะที่ผมจะทำก็เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่แกอาจจะเป็นการวาดอยู่ในรูปนะจับต้องไม่ได้นะแต่ผมจะเป็นการ ทำให้มันออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับเป็นการภูมิใจที่เราเคยได้ ออกแบบ ลงเรียนโปรแกรมเมอร์มา 2 เดือนนะครับนะฮะ ก็เริ่มเขียนได้เริ่มทำบอทเสร็จน่าจะเสร็จปีนี้นะครับก็ ปีหน้าน่าจะเริ่มหยุดเรื่องการทำบอทนี่นั่นนะครับน่าจะทำเรื่อง ศิลปะทำเรื่อง article ทำเรื่องนู่นนี่นั่นอีกนะครับโอ้ป้าบอจริงๆชีวิตวุ่นวาย อยากทำอะไรก็ทำแบบ <laughs> อยากเขียนโปรแกรมเมอร์ลงมือเขียนเลยนะฮะลงมือเขียนเขียนเองได้ด้วยแบบ ไม่คิดว่าคนอย่างเรานี่เขียนได้ไหม <laughs> บางทีก็งงเอ้ย คนแบบเรานี่เขียนได้เหรอเราเติบโตมาแนวศิลปะนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพัฒนาต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีchannel สำหรับการคุยเรื่องการเขียนบอทเขียนน่าจะอาทิตย์หน้าจะทำเรื่องการเขียนแชทอัตโนมัติการทำบอทตอบอัตโนมัติแทนคนนะครับการทำ AI การทำ Machine Learning ให้นะครับก็อย่าลืมไปเรียนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเพราะว่าผมย่อเวลาที่เป็น 40 ชั่วโมงมาเหลือแค่ 3 นาทีหรือ 5 นาทีง่ายๆเลยคือคุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่ามันชื่ออะไรคุณแค่รู้ว่ามันทำยังไงพอคุณทำนานไปนานไปเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจเองเหมือนกับที่พูดว่า เรียนหนังสือ10 เล่มไม่เท่ากับลงมือปฏิบัติ คุณจะเรียนวิธีขับ จักรยานยังไงก็ไม่เท่ากับคุณลองขับและคุณเคยล้มคุณจะขับได้ คุณอ่านหนังสือพันเล่มเกี่ยวกับวิธีขับมอเตอร์ไซค์มุมมองนิวตันแรงโน้มถ่วงยังไงก็ไม่เหมือนก่อนตอนที่คุณเข้าไปขับจริงๆ ผมก็เลยเน้นที่คุณต้องขับจริง คุณต้องทำและมันออกมาและคุณจะมีความสุขตอนที่คุณผลิตสิ่งของได้ คุณสามารถทำมันได้พอคุณอยู่กับมันนานๆไปเดี๋ยวคุณก็เข้าใจเองนะครับไม่จำเป็นต้องมีทฤษฎีมากมายจำชื่อมากมายนี่สไตล์ผมสอนนะเป็นอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ